เนาะครับเนาะอ้าว สวัสดีเด้อพี่น้อง พี่น้องสุผู้สุคน คนใช้แรงการ คนทำการทำงาน คน เกษตรกรก็ดีสุผู้สุคนเนาะสู่การสู่งานสู่ชีวิตกัน <laughs> โอ้ยมื้อนี้สู้กับโควิดพ่อกับพ่อปานนั่นวันมื้อนี้เนาะวันที่ห้าพฤษภาหกสามแล้ว อ่ามื้อนี้โอ้ยแดดแห้งครับพ้องฝนก็มิดซีรี <laughs> แดดเปรี้ยงเปี้ยงโอ้ยแดดจัดแห้งก็ดีครับเบิดมือเบิดเว้น โอ้ยสิไปปลูกถั่วพูสิจักยังไดต้นไม้ก็สู้กับแดดเพราะต้นไม้ <laughs> อ่าสู้ไปนำกันไปเนาะพี่น้องสุผู้สุคน อ่าวันนี้เนาะครับเนาะมื้อนี้นะผมได้รับข้อความแดจากทางเพจทางหยังแด อ่า เกี่ยวกับเรื่องด้วงเนาะช่วงนี้อากาศร้อนร้อนอบอ้าวแห้งอีหลีเนาะครับเนาะ ร้อนจัดขนาดเลย โอ้ย อ่าได้รับคำถามมาว่าอาอาจารย์เนาะเป็นหยังด้วงอ่า คือติดลูกหน่อยเนาะช่วงนี้ผสมพ่อแม่พันธุ์แล้วติดน้อยเพิ่นว่า <laughs> เพราะว่าสิสั่งพ่อแม่พันธุ์มาทางอื่นอ่าหรือว่าสั่งพ่อแม่พันธุ์จากผมถามมาผมก็แนะนำให้คือเก่าครับพี่น้องช่วยเหลือกันไปแนะนำกันไป นะสาเหตุส่วนหนึ่งก็คือนะช่วงนี้นะพี่น้องเนาะ อากาศมันร้อนจัดนะครับ อากาศร้อนจัดนี่ทำให้ด้วงนี่ติดลูกน้อย เมื่อผสมผสมพ่อแม่พันธุ์แล้วนี่ปกติ สิบสามถึงสิบห้ามื้อนี่ก็ขยายแยกได้ หรือประมาณ อ่าปกติถ้าช่วงหน้าหนาวมกราผมสิบมื้อนี่ผมก็แยกออกได้แล้วกับลูกดกครับ แต่ว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนจัดสาเหตุที่ทำให้ด้วงติดลูกน้อยก็คือ อากาศมันร้อนจัดเนาะผมแก้ก็คือ ผมจะเอาไว้นี่ก่อนสิบห้ามื้อยี่สิบมื้อเบิ่งถ้าลูกด้วงยังบ่เกิด ผมก็จะเอาว่าเอาพ่อแม่พันธุ์ไว้นี่ต่อไปเนาะถ้าเราผสมอาหารให้นี่มันก็เฮ็ดให้เราเสียอาหาร เนาะเสียอาหารทิ่มแล้วก็อากาศร้อนนี่ อาหารอาจจะอ่าบูดจะเสียได้ง่ายเนาะพี่น้อง แล้วก็ช่วงนี้ช่วงมะม่วงสุกเยอะนะแมลงวันมันก็มักมาวางไข่ตรงขอบขอบกระมังก็เช็ดเช็ดออกได้นะครับพี่น้อง อ่ะก็คือช่วงนี้อากาศร้อนเนาะร้อนจัดร้อนแห้ง ไปง่ายโอ้ยก็เลย ตัวด้วงมันก็เลย ออกไข่ บ่ค่อยออกไข่ออกไข่น้อยนะพี่น้องเนาะ ผมแก้ก็คือแก้โดยวิธี เอาตัวด้วงพ่อแม่พันธุ์นะไว้ไว้ให้นานๆไว้ให้โดนนะยังไม่แยกพ่อแม่พันธุ์เนาะ จะทำให้เสียอาหารเปล่านะพี่น้องอ่ะซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อกับพามาแนะนำ อ่าพบกันใหม่ Chockchai online ก็ไปสู่ใจฝันขอบคุณครับ สวัสดีครับ